ชุดบรรทุกเรือบรรทุก Surf Board นะคะของค่าย SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ คุณลูกค้านะคะ เพียงที่ติดตั้งชุดขาจับพร้อมคานขวางแบบนี้นะคะ ก็สามารถบรรทุกเรือบรรทุก Surf Board ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายกรณีที่ลูกค้าไม่ใช้งานแล้วก็สามารถถอดออกได้และสามารถนำไปติดตั้งใหม่ได้นะคะ ที่สำคัญไม่เจาะตัวรถนะคะ อย่างคานขวางของเจ้า VIOS คันนี้นะคะ ติดตั้งทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีดำค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมและมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ตอนติดบอร์ดด้วย
หนาแข็งแรงแน่นอนค่ะ และก็ขาจับที่ตรงรุ่นสำหรับเจ้า VIOS คันนี้โดยตรงโดยเฉพาะเลยนะคะ ติดตั้งโดยที่ไม่ต้องเจาะตัวรถ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ ทางเราทำยางปิดร่องคานด้านบนและร่องคานด้านล่างให้คุณลูกค้าอย่างสวยงามตามภาพที่เห็นเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คานขวางตัวนี้สามารถนำไปติดตั้งเต็นท์นอน แร็คหลังคาชุดจับจักรยานหรือบรรทุกสัมภาระอื่นๆได้นะคะ เพราะว่าคานตัวนี้หนาและแข็งแรงมากๆค่ะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาค่ะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ